เมื่อกี้เรามาซื้อน้ำแข็งกันตรงนี้ ที่นี่มีน้ำแข็งขายด้วย อันนี้$2 แล้วก็มีอันใหญ่$4ก็ใหญ่กว่าเยอะเหมือนกัน โซนนี้เป็น รถบ้าน หลงทางค่ะ แคมป์เยอะมากที่นี่ หลังจากวนหาอยู่หลายรอบในที่สุดก็เจอที่เราจองไว้ C81 มันคือที่สุดท้ายที่เหลืออยู่ ซึ่งมีคนสละตอน1วันก่อนที่เราจะมานี่เอง ไม่งั้นเราก็ไม่ได้ที่นี้หรอก ทีนี้มาดู วันนี้เราเอาเต็นท์ใหญ่มากๆมา เต็นท์แบบ8คนเลย นี่คือของที่เราขนมาจากบ้าน รู้สึกว่าคราวนี้มันขนน้อยนะ น้อยเกินไป ปกติมันต้องเต็มขนาดนี้ แล้วก็ลืมหลายอย่างมาก เดี๋ยวมาดูว่าเราลืมอะไรบ้าง Good morning ตื่นเช้ามาก็ปวดฉี่เลย อันนี้คือโซนห้องน้ำแบ่งออกเป็นทางขวาผู้ชายทางซ้ายผู้หญิง ส่วน shower เป็นแบบ ประมาณ 6-7 ห้องอะไรอย่างเงี้ย รวมๆผู้หญิงผู้ชาย นี่ก็ ตรงนี้ก็ไม่ใช่แค่ห้องน้ำนะ เป็น shelter หลบภัย ถ้าเกิดว่ามี อากาศที่ไม่ค่อยดีก็มาหลบตรงนี้ได้ด้วย นี่ Severe Shelter ให้ดูห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำก็เป็นประมาณแบบนี้ ก็เป็นส้วมแบบ flush ทำอะไรต่อ ขอให้ปิดไฟ อันนี้ด้านหลังห้องน้ำก็จะเป็นทะเลสาบ ว้าว ทางเดินกลับแคมป์เราเป็นแนวป่าๆ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แคมป์ชื่อว่า Hillman Ferry Camping วันนี้เรามาที่ Land Between Lakes มันเป็น สถานที่ที่ใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ มันอยู่ที่รัฐเคนตักกี้เนี่ยแหละ แต่ว่าด้านล่างอ่ะมันจะถูกตัดไปอยู่ที่รัฐเทนเนสซี คือขับรถมาจากที่บ้านตรงหลุยวิวอ่ะประมาณ 3 ชั่วโมงกว่า แล้วก็ time zone ก็เปลี่ยน ทั้งที่มันอยู่ที่รัฐเคนตักกี้เหมือนเดิมนะ แต่ time zone มันจะช้าลงไปอีก 1 ชั่วโมงอ่ะ ก็คือเรามาถึงเมื่อวานนี้ก็เย็นแหละ ดึกแหละ เราก็รีบกางเต็นท์ตึ๊ด กางเต็นท์เรียบร้อย แล้วก็อาบน้ำนอน แล้วก็วันนี้ก็ตื่นเช้าขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกัน แล้วก็ไปเดิน trail สักหน่อย เพื่อสำรวจพื้นที่แถวนี้หน่อยว่า มีอะไรบ้าง กล้วยกัวเตมาลา พอสุกก็จะเป็นจุดๆแบบนี้ Breakfast เช้านี้คือสปาเกตตี้เส้น Angel Hair กับ ไส้กรอก สด กินจากกระทะเลย เสร็จแล้วค่ะ สปาเกตตี้ไส้กรอก นี่เส้นสปาเกตตี้และ ไส้กรอกมากินกันเถอะ นั่งอยู่ ฝนตก เลยต้องย้ายเข้ามา กินในเต็นท์แทน Woodlands Nature Station National Recreation Woodlands Nature Station น่าจะเป็นกิจกรรมอะไรงี้มั้ง ที่นี่ก็มี trail หลายอันนะ อันนี้คือ Woodland Walk แล้วก็ Honker Trail ต้องกลับมาที่จอดรถก่อน 5 p.m. You are here Honker Trail ไกลเหมือนกัน Woodland Walk ก็ง่ายๆแค่นี้ 0.9 ไมล์ มีบอกด้วยว่าถ้าเป็น Woodland Walk เดินตามรอยเท้าหมี Honker Trail เดินตามรูปนี้ ตรงนี้เป็นรังนก นี่ เยอะเหมือนกันหลายเสา ที่แรกที่เราจะไป hiking กันในวันนี้ก็คือ Woodland Trail ซึ่งมีระยะที่สั้นที่สุดแค่เพียง 0.9 ไมล์เท่านั้น เป็นวงกลมรอบไปทางนี้ ไปกัน เดินตามสเต็มเท้าหมีตัวนี้นะ ไปทางนั้น รอยเท้าน่ารักเชียว เดินมาเจอ boat rental แต่มันเหมือนร้างๆอ่ะ แบบไม่มีใครเช่าเลย มันเป็นแคนูนะ ถ้าลองไปดูที่สำหรับที่จะลงเรือก็จะเห็นว่า มันเต็มไปด้วย ดอกบัว มันก็คงจะ ต้องฝ่าดอกบัวเข้าไปในการพายเรือ มันมีป้ายประกาศว่าช่วงนี้ปิดอยู่ เพราะว่า สภาพน้ำไม่เอื้ออำนวย สะพานยังปลอดภัยใช่ไหม จะเห็นว่า ดอกบัวเติบโตได้เก่งมาก มันขยายไปทั่วเลคเลยอะ เดินไปเดินมาก็มาเจอ cemetery เฉยเลย ตอนนี้เราเดินมา 1.25 กิโลแล้ว ก็คือยังไม่ถึง 1 ไมล์นะ ต้นนี้ต้นอะไรไม่รู้แต่มันมีลูกที่เมื่อกี้มันหล่นลงมากลางทาง แล้วก็ข้างในผลเป็นนิ่มๆสีเหลือง ต้นนี้ ต้นผอมๆ เราก็เดินมาถึงทางแยก ถ้าอยากจะไปไกลกว่านั้น ก็ไปทางที่ Honker Lake Trail ได้ แต่ว่าถ้าเราอยากเดินให้ครบ loop ของ Woodland Walk ก็กลับไปที่ Nature Station ก็ขึ้นไปทางนี้ก็จะเจอที่จอดรถเรา Hematite Lake เป็นจุดปิกนิก แล้วก็ hiking ขับรถมานิดนึงจาก Nature Station เมื่อกี้ ก็จะมาถึงที่ Hematite Lake อยู่ในละแวกถนนเดียวกัน ครั้งนี้เราก็จะเดินรอบ lake นี้ ระยะอยู่ที่ 2.2 ไมล์ เราได้เตรียมเสบียงอาหารเที่ยงมาด้วย แล้วก็เก้าอี้ เผื่อมีที่บรรยากาศดีๆ จะได้นั่งกินข้าวกลางวัน ข้าวกลางวันวันนี้ของเราก็คือ ไข่ต้ม ส้ม จิ๋ว แล้วก็ นมช็อกโกแลต แถวนี้เขาก็ตกปลากันได้นะ เขาอนุญาตให้ตกปลา ซึ่งถ้าเป็นปลาที่ตัวเล็กกว่า 8 นิ้วเนี่ย ก็ตกกี่ตัวก็ได้ อ๋อ ตรงนี้มี water trail ด้วยนะ ก็คือแทนที่จะ hike แทนที่จะเดินอ่ะ ก็พายเรือแทน สภาพน้ำก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จอกแหนก็เยอะ แล้วก็ดูขุ่นๆ ถามว่าน่ากลัวไหม ก็คือน่ากลัว ไม่อยากเล่นหรอกตรงเนี้ย เฮ้ย เราเปลี่ยนใจไม่เดิน trail นี้แล้วดีไหม เจองูจิ๋วตกใจหมดเลย นี่มันกำลังขึ้นบนต้นไม้เนี่ย ดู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  อยู่ดีก็มีเสียงฟ้าร้องเหมือนฝนจะตก แมลงปอที่นี่สีน้ำเงินนะ นี่คือ Energy Lake ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นแล้ว โอ้ยฟ้าก็ร้อง ตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงเกือบทางตอนใต้ของ Land Between the Lakes แล้ว สะพานนี้เป็นสะพานที่ข้ามจากแผ่นดินใหญ่มาที่ตรง Land Between the Lakes นี่คือ Lake Barkley นี่ อันนี้เป็น beach ใน Camp Area C ของ Hillman Ferry ที่เราอยู่แหละ แต่ว่า เอ้ย Area A คือเราอยู่ Area C แต่ว่าตรงนี้เป็น Area A เขาจะมี beach แล้วก็มีที่ให้เล่นน้ำด้วย ที่นี่มีร้านขายของทุกอย่าง ถ้าลืมเอาอะไรมาก็สามารถมาซื้อได้นะ น้ำยาล้างจาน นี่มีกาเซเว่นอย่างนั้นแหละ นี่มีทุกอย่าง ซิปล็อกอะไรก็มีนะ ดูดิ
ขายกระป๋องเบียร์
โอ้ เครื่องปรุงอะไรก็มี น้ำก็มี นี่
ดีให้เรามายืมดูเล่นก็ได้
มีขายทุกอย่างเลย อุ๊ย นี่อะไรอ่ะ
นี่ ไส้กรอกมันต้องทำกันบนนี้
เบ็ดตกปลา หลังจากที่เราเดินตามหา มุมดีๆมานานก็เพิ่งมาเจอตรงนี้ อันนี้เรามาเดินสำรวจแคมป์ C66 พื้นที่กว้างขวางมาก เป็นแบบที่มีน้ำแล้วก็มีไฟ 30 แอมป์ด้วย วิวก็ดีนะอันเนี้ย แล้วก็เป็นแบบ back in ก็คือ ถอยรถเข้ามาจอดได้ ฝนตกหนักเลย มันจะรั่วไหมเนี่ย Kentucky Dam กัน นี่คือ Kentucky Dam จุดนี้ ก็ใกล้ๆกับที่เรามา พัก เนี่ยแหละ เราขับรถมา มาดูของจริงกว่า นี่คือ Kentucky Dam ในวันที่ ฟ้ามืด ฝนตก ตรงนั้นน่ะ ตรงเนินเราเห็นเหมือนมีนกอยู่ยืนอยู่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ยืนทำอะไรตัวเดียวเนี่ย ดูสิมีแต่นกจริงๆด้วย นกตัวใหญ่อ่ะ นกกระยาง ยืนตรงนั้นเหมือนคอยจ้องหาเหยื่อ ตรงเนี้ย มีปลาตัวใหญ่มากๆอ่ะ ติดอยู่ด้วยอ่ะ ติดอยู่ที่ตรงนี้ มี2ตัว ตัวหนึ่งยังโอเค อีกตัวหนึ่งหัวหลุดละ แต่มันตายแล้วแหละ โอ้ยฝนเริ่มตกแรงขึ้นแล้วแหละ มีคนมาตกปลาด้วย เรือกำลังเข้ามาเลย นี่เป็นกลไกของการที่เรือจะผ่าน สันเขื่อนไปได้จาก น้ำที่แบบสูงไปน้ำที่ต่ำอย่างเงี้ย ก็จะมี lock chamber ตรงนี้ที่เป็นตัวปรับระดับน้ำของทั้งสองฝั่ง ตอนนี้นี่เรือกำลังไปเลย มีคนดูอยู่ด้วยดูสิ ไปดูกันเถอะ ไปดูกันเถอะ ฟลอริดามารีน เรือก็ค่อยๆ ค่อยๆเข้าไป อย่างสวยงาม ตอนนี้เราก็ขับรถมาดูอีกมุมหนึ่งของเรือลำเดิมอะที่กำลังดันเข้ามาผ่านประตู ตอนนี้มันก็เข้ามาเกือบสุดแล้วแหละ ตอนนี้ เมื่อกี้เราว่ายน้ำตรงนี้ เวิ้งนี้ ตอนนั้นยังไม่มีใครเลย ตรงนี้ก็มีเขียนกฎของการว่ายน้ำด้วยนะ ห้ามว่ายน้ำคนเดียว อันนี้คือจะกินเป็นเหมือนอาหารกลางวันเลยนั่นก็คือ สปาเกตตี้สแปมค่ะ มีกระเทียมเล็กน้อยให้ดูดีขึ้น สปาเกตตี้เป็นเส้น Angel Hair เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราจะเก็บเต็นท์กัน วันนี้วันจันทร์ ที่ 5 September ซึ่งเป็นวัน Labor Day เป็นวันหยุด ก็เต็นท์รอบข้างก็กลับกันหมดแล้ว เงียบกันไปหมด ตอนนี้ เป็นวันที่สงบมาก แต่เหตุที่เกิดก็คือ รถเรามันสตาร์ทไม่ติด ต้องขนของออกมาหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะซ่อมรถก่อน หวังว่าวันนี้คงได้กลับบ้านนะ